สวัสดีครับ มาดูงานติดตั้งนะครับ เป็น Toyota Cross นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฮบริดด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ในตัวด้วยนะครับ เรามาดูงานติดตั้งเลยนะครับ เป็นกล้องหน้าหลังนะครับ เราจะให้ดูมุมมองกล้องหลังกันก่อนนะครับนี่ครับ อันนี้คือกล้องหลังที่ติดมากับรถนะครับ เพราะมีกล้องหลังอยู่แล้ว ตัวกล้องก็ไม่ต้องออกมาข้างนอก เพื่อที่จะแกะตัวรถให้เกิดรอยช้ำไม่ต้องนะครับ คือเก็บไว้ข้างในแบบนี้ได้เลย อยู่ตรงกลางแบบนี้ อันนี้คือกล้องหลังนะครับ ให้ลูกค้าดูกลมๆแบบนี้คือกล้องหลังนะครับ กล้องหลัง กล้องบันทึกหลัง เก็บสายให้เรียบร้อยเห็นไหม ไม่เห็นสายเลยนะครับ ซ่อนสายทั้งหมด ไม่ต้องมาเจาะตรงนี้นะครับ ไม่ต้องมาเจาะให้เกิดความเสียหายนะครับ แล้วมาดูมุมมองกล้องหน้า กล้องหน้าเห็นไหมครับ จะอยู่ตรงกลางพอดี อยู่ด้านซ้ายเป็นกล้องของศูนย์นะครับ จะได้ความชัดไม่ใช่ สี่เค ครับ ลูกค้าต้องการชัดๆแบบในเพจที่เห็นเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ตัวกล้องหน้าก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ การเดินสายไม่ต้องแคปสายไฟ ไม่ต้องตัดต่อสาย ไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่นะครับ เก็บให้เรียบร้อยเลย ตัวกล้องขึ้นอยู่ตรงนี้นี่ครับเห็นไหม มีขนาดเล็ก มีจอให้เห็นนะครับ มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง เป็นจอขนาดเล็กแบบนี้เห็นไหมครับ ให้รู้ว่ากล้องบันทึกหรือไม่บันทึกนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีจอให้เห็นนะครับ ต่อมาดูมุมมองกล้องหลัง นี่ เห็นไหมครับ ส่องไปด้านหลัง เป็นจุดเล็กๆดำๆนะ คือกล้องหลังนะครับ ไม่เกะกะแน่นอนนะครับ การเดินสายก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้าติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ